เราเคยพลาดพลั้ง เราเคยถูกโหมกระหน่ำด้วยแรงมรสุมของชีวิตในปีที่ผ่านมา แต่วันนี้เรายืนขึ้นมาได้ เพราะอะไร กำลังใจที่จะเกิดขึ้นก็คือสตินั่นเอง สติเกิดจากอะไร จากการคิดทบทวน ถ้าเราเอาแต่มุ่งไปข้างหน้า ไม่ทบทวนอดีต คิดแต่ว่าปีนี้จะทำอะไร ปีใหม่จะทำอะไร ลืมนึกถึงว่าอดีตที่ผ่านมานั้นมันมีคุณค่ายิ่งใหญ่ต่อชีวิตของเรานะ ถ้าเราลืมอดีต การจะก้าวไปข้างหน้าในอนาคตก็จะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นมีเวลาสักห้านาทีสิบนาทีทุกวันทุกวันคิดทบทวนหน่อย ไม่ใช่ปีใหม่คิดทบทวนครั้งเดียว อย่างน้อยที่สุดวันหนึ่ง ทบทวน วันหนึ่งทบทวนอดีต เพราะทุกวันคืออดีต เราก็จะได้ปีใหม่ที่สมบูรณ์ ได้ปีเก่าที่ให้สติ เพราะฉะนั้นก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ให้คิดดี ทำดี พูดดี ให้มีครอบครัวที่ดี ให้มีชีวิตที่ดี ให้มีสามีที่ดี ภรรยาที่ดี ให้มีลูกที่ดี ให้มีธุรกิจการงานที่ดี ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ได้กัลยาณมิตรประจำชีวิต แล้วก็เชื่อมั่นว่าชีวิตของเราในปีใหม่นี้จะเป็นชีวิตที่ปลอดภัย ขอเจริญพร